สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ การจัดการศึกษาแนวใหม่ Lifelong Learning ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหางดง ปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีรู้
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง บุคคลที่เห็นในภาพก็มีตัวตนจริงๆ แมะ ทำไปได้
Lifelong Learning การศึกษาแนวใหม่ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางสังคม การเรียนรู้ตลอดชีวิต การศึกษาแนวใหม่แห่งศตวรรษที่ 21 ที่จะเป็นทักษะชีวิตให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่รวดเร็ว ในปัจจุบัน สังคมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอยู่ตลอดเวลา ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ดังนั้น การที่มนุษย์จะสามารถดำเนินชีวิตในสังคมได้นั้น จำเป็นที่จะต้องปรับตัว การจะปรับตัวเองได้นั้น จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองผ่านการเรียนรู้ เพื่อให้เท่าทัน ด้วยการปรับความรู้ให้ทันสมัยอยู่เสมออย่างต่อเนื่อง อย่างการเรียนรู้ตลอดชีวิต หรือ Lifelong Learning กรมส่งเสริมการเรียนรู้ มุ่งให้การส่งเสริม สนับสนุน ตัวแปรที่สำคัญ ซึ่งมีบทบาททั้ง 3 ฝ่ายได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และผู้ปกครอง เพื่อร่วมกันช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียน เป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการส่งเสริมให้เป็นผู้มุ่งอนาคต ส่งเสริมให้เป็นผู้เห็นคุณค่าในตนเอง ส่งเสริมให้เป็นผู้รู้จักตนเอง ส่งเสริมให้เป็นผู้มีความเชื่อมั่นในตน ผู้บริหารสถานศึกษาต้องปลูกฝังจิตสำนึก รู้จักชื่นชมคนอื่น และเห็นคุณค่าในตนเอง พร้อมเปิดพื้นที่เชิงสร้างสรรค์ ให้ครูและผู้เรียนได้แสดงความสามารถอย่างหลากหลาย พัฒนาระบบการนิเทศ ระบบการแนะแนว ของสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ เพื่อให้ระบบการนิเทศ และการแนะแนว เป็นช่องทางในการส่งเสริม ให้ครูได้จัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ จัดประสบการณ์การเรียนรู้ ให้กับผู้เรียนสร้างความตระหนัก และยอมรับว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนั้นมาจากการกระทำของผู้เรียนเอง ครูสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนได้เห็น ได้สัมผัส และได้ฝึกปฏิบัติจริง สร้างแรงจูงใจ สนับสนุนให้ผู้เรียนได้แสดงความรู้ความสามารถในสิ่งที่สนใจ มีความถนัด ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะ มีความสามารถในการวิเคราะห์ตนเอง เพื่อให้ผู้เรียนได้รู้จักตนเอง รู้จักความต้องการของตนเอง รู้จักที่จะยอมรับตนเอง และพัฒนาตนเองให้เต็มศักยภาพของตน ผู้ปกครอง ปลูกฝังความรับผิดชอบ ความมีวินัย และทัศนคติเชิงบวก ต่อการเรียน การทำงาน และความมุ่งมั่นเพื่อความสำเร็จในชีวิต หนุนเสริมการพัฒนาศักยภาพ ในด้านที่ผู้เรียนมีความถนัด ความสนใจ เพื่อให้ผู้เรียนมีความภาคภูมิใจ และมีความเชื่อมั่นในตนเอง ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนได้เลือกทางเลือกในการศึกษาและอาชีพที่สอดคล้องเหมาะสมกับตนเอง ฝึกให้ผู้เรียนรู้จักการคิด วิเคราะห์ แยกแยะ และตัดสินใจเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตประจำวันโดยใช้เหตุผล จะเห็นว่ารูปแบบการเรียนรู้ในอนาคตจะต้องเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา โดยไม่หยุดที่จะเรียนรู้ มุ่งเน้นพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และต้องมาพร้อมกับการเรียนรู้ที่เอื้อต่อโอกาสในการเข้าถึงการเรียนรู้สำหรับทุกคน กับการเรียนรู้ที่เรียกว่า Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต ดังวิสัยทัศน์ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ หรือ สกร. ที่เรียกว่า คนไทยได้รับโอกาสการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21